ตอนนี้จับงูเหลือม
ยังไม่มีอะไร
ตัวใหญ่มาก
แข็งแรงนะตะดำ
ตัวใหญ่มาก
เอา
ตอนนี้จะไปยังไงก็ยังไม่รู้
ให้ใครไปดึงอันนั้นดิเดี๋ยวตายนะ รัดแรงมาก
ตัวใหญ่มากตอนนี้
เบกกี้ไปดึงเชือกได้ไหมให้ตะดำจับหัวแล้วกระสอบจะใส่ยังไงอ่ะ
ไม่ได้ไง
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ตอนนี้งูตัวใหญ่มาก ยาวหน้าประมาณหกเมตร
เนี่ยจับกันไปด้วย แล้ว
เฉพาะกิจทองหล่อ ไม่ไม่ใช่ ศิรินทองหล่อ
นะพร้อมนะตะดำเข้า
ศูนย์สอง
หนึ่งสองสาม เดี๋ยว เดี๋ยวมันพันอย่างนี้ดิ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวดิ คุณจับตัวมันพลิกมานี่ดิคุณจับได้
หนึ่งศูนย์สี่ไผ่สิงโตสองสามวสิบจับงูเหลือมยาวประมาณหกเมตร
เยี่ยม
ตัวใหญ่มาก
กดมันกดไม่ได้จับจับ
สามคนน่าจะไม่อยู่
แบงค์มาฝั่งนี้ดึงหางมาฝั่งนี้ไหม กลับหัว
แล้วจะใส่กระสอบยังไงยังไม่รู้เลยนะครับ
ผมยอให้ยกยกก็ยก ปล่อยปล่อยก็ปล่อย ปล่อย
เอาให้แน่นนะ
ปล่อย ปล่อยเชือก
เยี่ยมอ่าถ่ายรูปหน่อย
โอ้จับได้แล้วครับ